วันนี้หยกได้ครัวซอง two-tone โอวัลติน และก็ครัวซอง two-tone ช็อกโกแลตมาจากเซเว่นนะคะ จะลองเอาเข้าเตาอบนะคะ ครัวซองที่หยกเอาไปอุ่นแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็น two-tone ช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้จะเป็น two-tone โอวัลตินอุ่นไปแค่ ห้า นาทีเองนะคะใช่ก็คือทะลักออกมาอย่างนี้เลยค่ะต้นที่ครัวซอง two-tone โอวัลตินเลยนะคะ หอมเนยมาก ตอนกินแบบยังไม่อุ่นนะคะ texture มันจะเป็นแป้งเหมือนแป้งเหมือนแป้งขนมปังนุ่มๆค่ะ แต่พอเอาเข้าไปอุ่นแล้วเนี่ยก็คือกรอบแล้วจะได้อีก texture หนึ่งเลยนะทุกคน ไส้โอวัลตินก็คือได้กลิ่นหอมโอวัลตินนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแอบหวานนิดนึง อาจจะหวานไปสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานนะคะเลยเรามาต่อกันที่ two-tone ช็อกโกแลตนะคะทุกคนนี่ช็อกโกแลตอย่างนี้เลยนะ กัดหนึ่งคำยังไม่เจอไส้ช็อกโกแลตนะ อบเวลาเท่ากันนะคะ แต่ two-tone ช็อกโกแลตยังไม่กรอบเท่าของโอวัลตินนะคะ อืมเมื่อกี้เราบ่นว่ายังไม่เจอไส้ช็อกโกแลตนี่เลยค่ะ มาเยิ้มๆอย่างนี้เลย อืมว่าโอวัลตินหวานแล้ว ช็อกโกแลตหวานตัดขาเลยนะคะให้มันร้อนไส้มันละลายนะคะ รู้สึกว่าความหวานของไส้มันจะเพิ่มมากขึ้นนะ แต่ว่าตัวแป้งครัวซองมันจะกรอบแล้วก็อร่อย อืมตอนนี้รู้สึกว่าหวานเกินไปกินต่อไม่ไหวแล้วค่ะ